ห้าบทสวดมหาสมัยสูตรเอวาม,มีสุตังเอกังสมมังพะควาสัจเกสุตรวิหารติกปิละวัตุสมิงมหาวนีมหาตาพิขุสังเคนะสัตทิงปัญจะมะติหิพิขุสเตหิสัเพเพหิวะอรหันเตหิทัศหิจะโลกธาตูหิเทวตาเยปุยเยนาสันนิปติตาโหติพระควันตังทัศนายะพิขุสังคันจะอตโคจตุนังสุทาวา สกายิกานางังเท е วานาังอิตาะหูสิอยังขูพระควาสัสเกสุวิหารติกะปีและวัตถุสมิงมหาวณีมหาตาพิกุสังเคนะสัตทิงปัญจะมมเตหิพิกุสตเตหิสเพหิวอะอรหันเตหิทัศหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยขุเยนะสันนิปติตาโหติพระควันตังทัศนายะพิกุสังคันจะ ยันนูณะมายมปิเยนะพระควาเตนุปสังกมายามะอุปัสังกมิตาวาพระควาโตสันติเปจปจกะคาถาภาสายามาติปตโขตาเทวตาสายถาปินามะพระละวาปุริโสสัมมันทิตังวาพระหังภาษารลายะภาษาลิตังวาพระหังสัมมิชยะเอวะมีวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาพระควาโตปุระตูปาตุละหังสุ อตโขตาเทวตาพระควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐานสูตรเอกมันตังทิตโขเอกาเทวตาพระวโตสันติเกอิมังคาทังมหาสิมหาสมโยปวะนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตธมมหิมังธรรมะสัมยังท่ิขตาเยวะอปลารจิตตาสังคติ อาะโคอปาราเทวตาพระควัตูสันติเกอีมังคัาอภาสิตรตะพิคโวสมาท้าหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารถีวะนิตานิะนชตวาอินทะลิยานิลัขันติปันทิตาติอาะโคอปาราเทวตาพระผวโตูสันติเกอิมังคัาอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปรีขังอินทขีลัง โอหัดจะม้ามีชาเต,เตจรันติสุธาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโกอัปราราเทวตาพระวะโตสันติเกอิมังคาธังมภาสีเยเกจิพุทธังสราน,าาานังขตาสีนาเตคมิสันติอปายยาภูมิงปะหายะมานุสังเทหังเทวก,กายัางปริปุเรนสันติติ อาทโขพระควารพิขูอามันเตศีเยพุยเยนัสพิขเวทัสสสุโลกธาตูสุเทว,วตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัศนยะพิขูสังคันจะเยปิเตพิขเวอหีสูงอติตะมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพระควันตานังเอตาปะระมาเยว,วะเทว,วตาสันนิปติตาอาหีสูง ไสยถาปีไมหังเอตระหิเยปิเตพิกเวภวิสันติอนาคตะมัทานังอรหันตุสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพะควันตานังเอตาปะละมาเยวะเทวตาสันิปติตาภวิสันติไสยถาปีไมหังเอตระหิอาจิกิสามิพิกเวเทวกายานังนามานิกิตายสามิพิกเว เทวกายานางังนามานิเทศิษามิพิกเวเทวกายานางังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนานสิกโรทะภาศิษามีติเอวัมพันเตติโขเตพิขูพระขวตูวปัจจัโสสูงพระขวอะอิตาธาโอจะสิโดกะมนุก,กัสามิยะถะคุมมาตัทะสิตาเยสิตาคิริขพพลังปหะหิตตา สมหิตาอุถูสีหาวัสนีน,นาโรมหังสาพิสัมพุโณอุทาตมนะสาสุธาวิปสัสสนะมนาวิลากินโยปัญจสเตยตตวาวณีกะปีระวัตเวตาตัวอมันตยิสัทธาสาวกีศาสานีลเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชาณธาภิขโวเตจะอาตปะมะกะลุงสุทธาสะ สุตวาพุทธศาสาสนางตีสัมป,ปาตุลักหัวยานางังอมนุษสานธศาสนาเปเกสาตะ・มัทธคุงสหัสสังอัตสตตลิงจาตางเอเกสหัสสานางอามนุษสานะมัทสุงอเปเกนันตะมัทธคุงทิสาสภาภูตาหงตั้นจะสัพพังอภินญายะว่าวะกิตวานาจักุมา ตตัวอมันตยิสัทธาสาวกีศาสนีรตีเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาพิขโวเยโวหังกิตายิสามิขิราหิอนุปุพโสสตสหัสสาวะยักขาภุมมากะปิลวัวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสินูมูธมานาอภิกามูพิขูนังสมิติงวานังจะสหัสสาหิมะวตายักขานานตวันิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันลวันโตยัสสิโนโูทมาณาอภิการมุงพิขูนางสมิติงว่านังสาตาคิลาติสหัสสายขานานตะวันิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันณวันโตยัสสิโนโูทมาณาอภิการมุงพิขูนางสมิติงว่านังอิเจเตโสละสหัสสายขานานตะวันิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันลวันโตยัสสิโน โมทาัมานาอภิกรรมุงพิขูนางสนมิติวะนางเวศามิตาปัญจสตายาขาน,นานตะวันนิโนอิททิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสัส,ยสิโนโมทาัมานาอภิกรรมุงพิขูนางสนมิติวะนางกุมพิโรราชคหิโกเวปุลัสสานิเวสนางพิญโยนางสตะสหัสสังยาขานางไบยิรูปาสติกุมพิโรราชคหิโกโสปาคาสนมิติวะนาง ปุริมันจะที่สังราชาทะตัรถูภาษาสติพันธัพานังอธิปติมหาราชายัสสติโสปุตตาปีตัสาพะหโวอินทนามามหาพราอิธิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสติววนตสโนโมทามนาอภิการมูพิขูนางสมิติงวานางทาคีนันจะที่สังราชาวิรุฬหูตับปะสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายัสสติโส ุตาปีตัสสะพะหะโวอินทะนามามหพภราอิทธิมันโตชุติมันโตวันะวันโตยัสสิโนโมทัมานาอภิกามุงพิกูนางไสมิติงวะนางปัจชิมันจะที่สังราชาวิรูปะโคปาสาสตินาคานางอธิปติมหาราชายัสสิโสอุตาปีตัสสะพะหะโวอินทะนามามหาพราอิธิมันโตชุติมันโตวันะวันโตยัสัสิโน โมทามานาอภิการมุงพิขูนังสม,มิติงวะนังอุตลันจัดทิสังราชาอุเวโรตับปะสาสติยักษานังอธิปฏิมหาราชายัสส,สิโสกุต,ตาปีตสาผ้าโวอินทนามามหาพราอิทธิมันโตชุติมันโตว,ว,านาวานตันนวันโตยัสสิโนโมทามานาอภิการมุงพิขูนังสม,มิติงวะนังปุริมะทิสังทะตะรัถโทักขีเนนาวิรุลาหาละโกปชิเีนวิรูปะโว อุเวโลอุตรังที่สังจะตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันธรรมลามนาอัฐังสุวณนีกาปิละวัตวะกาปีละวัตเวเิสังมายาวิณุทาสาอาคูวันจะนิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามเสศโถจะกินุมันทุนิมันทุจักปนาโทโอปะมันโยจะ เวสูตโจะมาตาลิกิตเสนโนจะคันทัพโพนโรราชาชนโนสโภอาคูปันจัสิโขเจวะติมพะรูสุริยะวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทับพาสหราชุพิมุทะมานาอภิกามูพิคูนังสมิติงวานังอัทาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตัชกากำพระรัต สัตตาอาคูปายาคาสหา,าติพิยามุนาทัตตฐาจะอาคูนาคายาสสติโนเอราวันโนมหานาโคโสป,ปาคาสมมิติวนังเยนาครา,าเชสหาสาหันติทิพาทิชาปะขีวิสุทธจักขูเวหายาสาเตวนามัชปตาจิตราสุปันนาอิติเตสะนามัง อภยันตทานาครา,าชานามาสีสุปันนตูเขมามะากาสีพุธทธสันนะหาหิวาจาจหิอุปะวะหะยันตานาคาสุปันนาสารณะมะกังสูพุธทธังชิตตาวชิระหัดเถนะสามุทังอสุลาสิตาภาตโลว,วาสวัสเตเสตอิทธิมันโตยัสสิโนการละกัญชามหาพิสมาอสุลาธานวิฆาสา วิปจิติสุจิตติจะปหาลาโทนมูจีสหสตันจะพระลิปุตตานังสัพเพเวโรจะนามกาสันในหิตวาพระดิเสนังลางหุพัทมุปาขมงสมัตสมัโยธานิพระทันตีพิขูนางสมิติงวานังอาปูจัตเทวาปทวีจัเตโชวายูตถาขมมง วะลุนาวาลุนาเทวาสูโมจะยะสัสาสหเงตากรุณากายิกาอาคูเทวายัสสิโนทศีตีทศธากายยาสพพนานาตะวานันนิโนอิทิมนโตชุติมตันณวันโตยะสสิโนโมทันมานาอภิกามุงพิขูนางเสมิติงวนังเวณูจะเทวาสาหลีจะอสามาจะทุเวยะย,ะยะมา จันทสูปนนิสาเทวาจันทมาคูบุลักขิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุลักขิตานักขา,านิปุลักขิตาวาอาคูมันทวาลาหากาวาสูนังวาสโวเโูเสโถจักูปาคะปุลินท,ทัทูทศีตีทศธากายาสพนนาานีนานตวนิโนอิทิมโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสิโน มูท่ามานาอภิกามุงพิกขูนังสาม,มิติงวานังอาถาภูสหภูเทวาชละมัคคิสิขาลิวะอริธากาจะโูชาจะอุมมาปุพพะนิพาสินูวัลุนาสหาธรรมาจะอัจุตาจะอณีชากาสุรัยยะลุจิลาอาคูอาคูวาสวาณีสินูทัศตทัศธากายาสพีนานตตวนันิโน อิทิมโตชุติมันโตว,วันนว,วันโตยะสัตสิโนมูทามานาอภิกามุงพิคูนางสม,มิติงน,น้าสมานามหาสมานามานุสามานุสุตตมากิตาปทูสิกาอาคูอาคูมโูปทูศิกาอาัทาคูหะละโยเทวาเย,ยจะโุณหิตวาสิโนปารลคามหาปารลคาอาคูเทวายะสัตสิโน ถ้ศีติาศรทา,ากายาสัพ,พีนานัตตันนิโนอิทิมันตูชุติมันตูว,วัน,นะวันตูยัสัสิโนมูธัม,มานาอภิกามูพิขูนางสามิติงวานางสุก,กากลุมหาอาลุณาอาคูเวฆะนักษาสหาโอทาตะไคายะหาปามโมกขาอาคูเทวาวิจักขนาสทามัตตาหาลัคชามิสกาจะยัสัตสิโน ทะนยังอาคาปชนโนูโยทิสาอภิวัตติทศเ,เติทศทากายาสาพนาน,นตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนว,วันโตยัสาสินโนโมทามานาอภิกามูพิกูนางสม,มิติงมะนางเคมิยาตุสิตายามากากาจะยัสาสิโนสัมพิตกาลามเสถาโชตินามาจะอาสวานิมมานรติโนอาคู อาาคูปัลณิมิตาทศีตีทศธากายาสัพเพนานตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัตสิโนโมทัมนาอภิกามงพิกูนางสมิติงะนางสัตเทตเทวนิกายาสัพเพนานตะวันนิโนนามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสัททิสาสหะปวุทถชาติมัคขีลังโอคตินะมนาสวัง ถ้าขีโมคะตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพาม,มาปรามัตโตจะปุตตาอิทิมตโตสหะสำน,นังกุมารูติโสจะโสปาฆาสมิติงวะนังสหะสัพพัมะโลกานังมหาพาม,มาพิจิถตถติอุปปปูชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทศิท,ทาอิสลาอาคูปัจจกะวาสะวัตติโน เตสันจะมัชโตอาคาหาลิโตปาลิวาลิโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทีทีวีสัพพมกเกมาลสีนาอภิการมิปัสสะกันอัศมันเทียงเอถาคันหตถาพันทัตถนาเคนะพันธะมัถุสมันตาปรลิวาเลถะมาโวมุนจิถะโกจินังอิติตัตถะมหาเสโน กันนะหะสนางอภิสยิปานินาตละมาหัดจะสลังกตวานะเพระวังยะถาปวุสโกเมโคธนยันโตสวิชุโกตทาสูปัจจุทาวัติสังกุโทโธอสัยยังวสีตันจัสัพพังอภินยายะวะวักขิตวานะจักุมาตตโตอเวตตาโตอมันตยิสถาสาวกีศาสนีลต มาลัสนาอภิกันตาเตวิชานาถาพิขาวโวเตจะอาตปะมักรลุงสุตวาพุทธศาสาสนางังวีตลาเคหิปากามุงนีสังโลม,มปีอินชยุงสัพพวิชิตสังคามาพยาตีตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตเชนีสุตาติ 6. กบทสวดธรรมจักกะปะวัตนสูตร เอวาม,มีสุตังเอกังสามายังพรคขวาพาลานสียังมิหารติอิสิป,ปตานีมิขทาเยตตะโขพรคขวาปัญจวัคคีเยพิขูอามันเตศิเทวมีพิขเวอันตาปะพชิเตน,นะนะเสวิตพายูจาย,ยังกาเมสุกามาสุขันนิกานุโยโคฮีโนคัมโมปทุชนิโก อนาริโยอนัตถสันหิโตโยจายังอัตตะกิลมะถานนโยโถทุกโขอนาริโยอนัตถสันหิโตูอีเตเตพิกขเวีอุโภอันเตอนุปคัมมะมัชิมาปฏิปทาตถาคตีนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานักกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพานายะสังวัตติกตมา จสาภิกขเวมัชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจะกขูกรณียานะกรณีอุปสมัยะอภิญญายะสัมพุทธายะนิพานายะสังวตติายะมีว่าอริอยู่อัทังชี่โกมาคคสยถีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปูสัมมาวาจาสัมมากรรมันตุสัมมาอาชโวสัมมาวายามสัมมาสติสัมมาสมาธิ อังโขสาภิกขเวมชัชฌิมาปฏิปาาาาทาตถาคเตนะอภิสามปุทธ,ธาจัคขูกรณียานะกรณีอุปสมัยะอภิญายะสัมปูทายะนิพพานายะสังวตติอีทางโขปนภิกขเวทุกขังอริยสัจจังปฏิชาติปิทุกขาชาลาปิทุกขามรณะปิทุกขังสงกปรลิเทวทุกขาโท,าทมะนัสูปายาสาปิทุกขา อภิเยหิสมประโยโคโทุกขโขบิเยหิวิประโยโคโทุกขโขยำปิดชังนละภัติตำปิดทุกข,ขังสังคิตีนะปัญจุปาทานขันธาทุกข,ขาอีทังโขปนพิถคเวทุกข,ขาสมุทโยอ,อริยสัจจังยายังตันหาโปโนภวิกานันทิลาคะสหะคตาตรัตตตรัตราพินันที่มี สยถีทางกามตัณหาภาวตัณหาวิภาวตัณหาอีทางโูปนภิกขวีทุกขณิโ,โทรทูอริยสัจจังยูตัสสาเยว,วะตันหายยอาะอเสิสวิลาคะนิโ,โทรทูจาโครปรตินิสโคมุติอนาละยูอีทางโูปนภิกขวีทุกขนิโรถ้าขามิมีปฏิปทาอริยสัจจังอายะมีวะ อดิโยอะถังขิโกมาโคไสยถีถังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมนัตสัมมาอาชโวะสัมมาวายามุสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันติมีพิกเวปุเพอนัณณสุเตสุธรรมมีสุจักขุงอุทะปาทิยานังอุทะปาทิปัญญาอุทะปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโูปนิทางทุกขังอริยสัจจังปริญญาติมีพิกเวปุพเพอนันสุสตสุธรรมเมสุจักขงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโูปนิทางทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติมีพิกขเวปุพเพอนันสุสตสุธรรมเมสุจักขงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชา อุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอีทังทุกขัสมุทัยโยอริยสัจจันติมีพิกวีปุเพอนันนุสุเตสุธรรมมีสุจักขุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังขปนิทังทุกขัสมุทัยโยอริยสัจจังปะหาตพันติมีพิกขวีปุเพอนันนุสุเตสุธรรมมีสุจักขุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปะหีนันติมีพิขเวปุเพอนันุสุเตสุธรรมมีสุจักุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรธอริยสัจจันติมีพิขเวปุเพอนันุสุเตสุธรรมมีสุจักุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังขูปณิทังทุกขณิโรทูอริยศจจังฉัชชิกาตพันติมีพิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังขูปณิทังทุกขณิโรทูอริยศจจังฉัชชิกาตันติมีพิกเวปุเพอนันนุสุเต สุธรรมีสุจักขุงอุทปาทิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิอีทางทุกขนิโรธคามิมีปฏิปทาอริยสัจจังติมีพิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธรรมีสุจักขุงอุทปาทิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตังโขูปนีทางทุกขนิโรธคามิมีปฏิปทาอริยสัจจัง พาวีตพันติมีพิกาวภปูเพออนันทสุเตสุธรรมมีสุจักขุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังขูปณิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติมีพิกาวปูเพออนันทสุเตสุธรรมมีสุจักขุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโก อุทปาทิยาวกีวันจะมีพิกขวีอิมสุจตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทศากาลังยาถาภูตังยานทัศนังนัสสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหังพิกขวีสเทวเกโลเกสมาลเกสพม,มเกสะัสสะัมณพมณิยาปชายสะสเทวมัน นุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุโทโธปัจจัญญาสิงยตัยตจยตจะยัตตจะโขมีพิกขเวอิเมสุจตูสุอริยัตอริยสัจเจสุตเอวันติปริวัตตังทวาททากาลังยถาภูตังยาณทัศนังสุวิสุทธังอโหสิอัฐาหังพิกเวสเตย วเกโลเกสมาแลเกสพรรมะเกสัตสัมมาณพมมนิยาปัญญาเศรเทะมนุสสายะอนุตตลังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุโทโธปัจจันญาสิงญานัณจปรณะมีทัศนังอุทปาธิอกุปามีวิมุตติอายะมันติมาชาตินัตถิธานิปุนัพพะโวติอิทัมโวจะกภะควาอัตตมนา ปัญจะวัคคียาพิขูพขระควโตูภาสิตังอภินันทุงอิอมาสมินจะปนะวยกากระนัสมิงพัญญามณีอายัสมัตตโกนธรญมยัสสะวิราชังวีตะมะลังธรรมะจักขุงอุทะปาทิยังกินจิตสมุทะยะธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมมันติประวัติเตจะก พระควตาธรรมมัจกเกภุมมาเทวาสัตธรรมนุษย์สาวีสูงเอตมัมพระควตาพาลานสิยังอิสิปตา,ปานีมิกทายอนุตตลังธรรมมัจจกังปวัตติตังอปติวัตติยงางสมณีนวาพัมมณีนวาเทเวีนวามาเลนวาพัมบุนาวาเกนจิวาโลกัศมินติภุมมานางเทวานางสัตทังสุตวาจตุมมหาราชิกาเทวาสัตธรรมมนุษสาวีสูง จตุมหาราธิกานังเทวานังสัตทังสุตวาตาวติงสาเทวาสัตธมนุสสาวีสูงตาวติงสาเทวาตาวติงสานางเทวานังสัตทังสุตวายามาเทวาสัตธรมนุสสาวีสูงยามานังเทวานังสัตทังสุตวาตุชิตาเทวาสัตธรมนุสสาวีสูงตุชิตานังเทวานังสัตทังสุตวานิมมานุ นิมานาติเทวาสัทธรรมนุสสาวีสูงนิมานรตินางเทวนางสัททางสุตวาปรณิมมิตรวะสวัตตีเทวาสัทธรรมนุสสาวีสูงปรณิมมิตรวสัตสวัตตีนางเทวาสัททางสุตวาภัมกายิกาเทวาสัทธรรมนุสสาวีสูงเอตัมพระควตาภาลานสียางอิสิปตานีมิกทาเยอนุตตลัง ธรรมจักกังปวัติตังอปติวัติยังสามณีนาวาพัรรมมณีนาวาเทเว,นาวาเีนาวารรมาลีนาวาพัมมุนาวาเกนกีวาลกาูกัสณนติอิติหะเตนะขณีนะเตนะมุหเตนะยาวะพัมมะลูกาสัตถุอภุกัดขัดฉีอนจะทัศสะหัดสีลกูกะทาตุสังกัมปิสัมปะกัมปีสัม ปวที่อปมา,นาโนจะโอลาโลโอภาโสรโลเกปาตุละโหสิอติกรรมมีวะเทวานาังเทวานุภาวังอัตโขพระขวาอุทานังอุทานีสีัญญาสิวัตโภกูนทันยูัญญาสิวัตโภกูนทันยูติอิติหิหังอายสมัมมาตูกูนทันยัสะัญญากูนทันยูเตวะนามังอโหสีติ